ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับโดยเหตุผลที่ให้เนี่ยก็คือว่าไม่มีข้อความที่รับฟังได้เพียงพอว่าเป็นการใส่ความนะครับแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยไม่พอฟังได้ว่าเป็นความผิดก็เลยสั่งไม่ฟ้องครับ
อืม แล้วหลังจากนี้ในตามกระบวนการขั้นตอนพออัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนี่ยจะดำเนินการยังไงต่อไปครับกระบวนการหลังจากนี้
ถ้าในส่วนในส่วนของตามหลักกฎหมายเนี่ยนะครับไออัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยซึ่งเดิมความเห็นจะแตกต่างกับพนักงานสอบสวนที่มีความเห็นสั่งฟ้องมาแล้วขั้นตอนเนี่ยต้องส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมีความเห็นอีกครั้งหนึ่งขั้นต้นเนี่ยผมเรียนถามทางทางอัยการแล้วนะครับท่านบอกว่าส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วมีความเห็นตามก็คือยืนยันฉะนั้นเนี่ยในทางคดีเนี่ยต้องยุติ
ครับ
นะครับคดียุติตามนี้ครับ
แต่คดีทางของเราเริ่มต้นเนาะถ้าอย่างนั้น
คดีคดีของเราก็จะกลายเป็นเริ่มต้นแต่จริงๆคดีของเรามันไม่จำเป็นต้องรอคดีนี้จากที่เคยมีข่าวไป
ครับ
นะครับแต่นี้วันนี้เนี่ยเมื่อยุติตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพนักงานพนักงานสอบสวนเนี่ยคงไม่มีเหตุผลอื่นและที่จะรอนะครับฉะนั้นต้องไปต่อเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะตามไปที่สถานีตำรวจปทุมวันอีกครั้งหนึ่งที่คุณแซนแจ้งความไว้ ครับซึ่งทราบมาว่าคุณหนิงมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
ครับ จริงจริงๆครับเพราะว่า
จริงเหรอคะ
ผมเข้าไปดูด้วยตัวเองนะครับ
อ๋อ
อันนี้ในส่วนของทางที่คุณแซนฟ้องทาง
แจ้งความกลับ
แจ้งความกลับ แล้วในคดีในส่วนของทางคุณจินนะครับสามี
ในส่วนของคุณจินก่อนหน้านี้เนี่ยสำนวนถูกส่งไปที่อัยการสูงสุดนะครับเนื่องจากว่าคุณแซนกับคุณกติกเนี่ยต่างคนต่างแจ้งความคนละสถานีตำรวจนะครับ
คุณ
โดยระเบียบของพนักงานอัยการเนี่ยก็เลยต้องส่งสำนวนไปที่อัยการสูงสุดให้สั่งเพราะว่าพนักงานอัยการเนี่ยสั่งไม่ได้ทีนี้คำสั่งขั้นต้นขั้นต้นนะครับกลับมาแล้วว่าให้เอาสำนวนรวมกันจากที่คุณแซนพื้นที่ของอาญาธนบุรีไปรวมกันที่สำนักงานอัยการมีนบุรี
ครับ
นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะตามอีกว่าเมื่อไปรวมกันแล้วเนี่ยนะครับคำสั่งของพนักงานอัยการเนี่ยจะสั่งในเรื่องคดีที่ทางคุณกติกกับคุณแซนเนี่ยแจ้งความคุณจินไว้ในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับว่าเป็นมีคำสั่งอย่างไรครับ
ว่ามีคำสั่งรับหรือไม่รับฟ้องเอ้ยสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
สั่งฟ้องหรือไม่ใช่ครับใช่เดี๋ยวจะตามอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับ
ทีนี้ในส่วนของคดีนี้พอมีการพอศาลเอาอัยการมีความเห็นไม่ฟ้องแล้ว ถ้าหากว่าทางตัวผู้ฟ้องเองคือคุณหนิงเนี่ยจะฟ้องดำเนินคดีเองอันนี้สามารถทำได้ไหมครับ
สิทธิตามกฎหมายมีนะครับถ้าคุณหนิงยังยังอยู่ในฐานะผู้เสียหายเนี่ยคุณหนิงสามารถใช้สิทธิ์ไปยื่นฟ้องต่อศาลเองได้
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ถามนิดหนึ่งครับว่าเรากังวลไหมครับว่าเขาจะฟ้องเองอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
อืมไม่กังวลเลยค่ะ
อืม
ก็ถ้าเกิดเขาฟ้องเองอีกเนี่ยเรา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 แจ้งความเขาเพิ่มได้ไหมคะพูดถึง
เราเราใช้สิทธิ์ได้อีกเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนนะครับเราแจ้งความกลับไปแล้วถ้าเกิดเขาใช้สิทธิ์ฟ้องเราเองอย่างที่เรียนครับว่าพอเขาต้องไต่สวนมูลฟ้องในคดี
ครับ
มันก็จะมีข้อหาเพิ่มในเรื่องของฟ้องเท็จ
ครับ
เบิกความเท็จ
ครับ
นะครับมันก็จะเป็นอีกคดีหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าคุณแซนก็คงไม่ยอมเขาคงรับไม่ได้
โอ้ย
ครับเพราะอย่างที่เรียนครับสิทธิ์ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายพยานหลักฐานต้องชัด
อืม ครับ
ครับแต่ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่พิจารณาเองว่าเขาจะไปต่อหรือเปล่า
อืมในส่วนของมหากาพย์การอ่าหมิ่นประมาทเนี้ยคิดว่าเราจะ จะจบได้เมื่อไหร่แล้วคิดว่าเราพอมั่นใจว่าเราจะชนะทุกคดีอย่างเงี้ยครับ
ความมั่นใจทนายคงบอกไม่ได้เนื่องจากว่าทุกสิ่งอย่างต้องศาลท่านต้องเป็นผู้ตัดสิน
อา ครับ
นะครับเรามั่นใจได้จากพยานหลักฐานที่เรานำเสนอนะครับส่วนจะจบเมื่อไหร่เนี่ยบอกบอกเรื่องเงื่อนเวลาไม่ได้จริงๆครับ
อืม ครับผม
ครับ
ทีนี้ขออนุญาตถามในส่วนของคดีของคุณแตงโมที่จะมีการนัดพร้อมในวันที่สองมีนาคมอันนี้เรา เตรียมความพร้อมเป็นไงบ้างครับ
ส่วนตัวผมนะผมเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับจากภาพข่าวที่ที่มีว่าคุณแม่เรียกค่าใช้จ่ายเพิ่ม สี่สิบจุดแปด ล้านนะ
ครับ
ผมมียื่นคำร้องศาลไปแล้วนะครับขอให้วินิจฉัยเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็ขอให้ศาลท่านสั่งให้คุณแม่วางค่าขึ้นศาล
อืม
จาก สี่สิบจุดแปด ล้านแล้วก็ยื่นคำให้การสู้คดีในส่วนค่าใช้จ่ายส่วนแพ่งนี้เข้าระบบศาลเรียบร้อยแล้ว ครับ
อืม
ต้องถามน้องแซนว่าน้องแซนกังวลอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้กังวลตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
อืมไม่ไม่คือเราก็ไม่กังวลตั้งแต่แรกเราก็พร้อมที่จะ
ไม่เคยกังวลอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอืมมันไม่ใช่ว่าเราทำอะไรผิดในเรื่องเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่ก็ไปตามนั้นนะคะ
อืม
เขาให้ข้อหามาก็สู้ต่อไป
อืมส่วนส่วนตัวเรายังกังวลหรือเครียดหรือเราเหนื่อยไหมที่แบบคดีมันมันเหมือนยังไม่จบไม่สิ้นแล้วน่าจะต่อไปเรื่อยๆทั้งในส่วนคดีแตงโมเองหรือแม้กระทั่งคดีเนี้ยหมิ่นประมาทอย่างเงี้ย
เหนื่อยก็อยากให้จบๆอะเนาะคือแต่ว่ามันมาถึงจุดนี้แล้วอะทำอะไรไม่ได้แล้วก็นอกจากก็ไปตามขั้นตอน
อืม ครับ อืม มั่นใจเหมือนกัน
พิสูจน์ความบริสุทธิ์เราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เราไม่ได้ทำอะไรผิดเราบริสุทธิ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นฉันไม่กลัวอะไรอยู่แล้วค่ะไม่ต้องเตรียมพร้อมไม่ต้องอะไรเลย ค่ะ
อืม ทุกคดีนะครับ
ทุกคดีค่ะ
ครับผมโอเคครับ
โอเค
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมือง ใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online